ครอบครัวเจ็ดที่นั่งไม่ว่าจะเป็น มิว เอ็กซ์ คันนี้ Fortuner คันนี้ราคาสุดคุ้มนะครับ คันนี้ก็หล่อโดนใจ มิว เอ็กซ์ แม็กแต่งมาให้แล้วยางแต่งนะครับ Fortuner เดิมๆโรงงานน่าใช้นะครับเครื่องอึดถึกทนรับประกัน ตัวนี้หล่อมากเป็นตัว ที อาร์ ดี Sportivo เป็น Fortuner หรือจะเป็นคันนี้ Mitsubishi Pajero นะครับหล่อไม่แพ้กันเป็นแบรนด์รองที่ใช้งาน ดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมท่านใดชอบนะนะครับราคาเริ่มต้นเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ท่านใดนะครับสนใจสามารถติดต่อสอบถามผมได้เลยครับ น้องตี๋ คุณผู้ชมนะครับสวัสดีนะครับวันนี้พบกับผมตี๋เพชรยนต์นะครับที่ปรึกษาด้านการขายบริษัทเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับวันนี้อยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกคุณผู้ชมอ่าที่นี่เรามีรถให้คุณผู้ชมเลือกมากมายหลายแบบหลายสไตล์เลยนะครับมีรถสต็อกมากกว่าห้าร้อยคันครับเป็นรถเกรด เอ ล้วนๆนะครับย้ำนะครับรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนคุณผู้ชมนะครับอ่าที่นี่เรามีศูนย์บริการไทยพัฒน์ดูแลช่วงล่างให้คุณผู้ชมนะครับอ่า วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง มากันที่คันแรกนะครับคันนี้เป็น Toyota นะครับ Fortuner นะคุณผู้ชมอ่ะสภาพใหม่ๆสวยๆแบบนี้นะครับอ่ะคันนี้ราคา หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทคุณผู้ชมนะครับ ที่สำคัญนะครับคันนี้นะถือว่าใช้งานมาน้อยคุณผู้ชมใช้งานมาแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นคุณผู้ชม แม็ก two-tone นะครับระบบดิสเบรกสี่ล้อครับ อ่าฟังก์ชันครบๆนะคันนี้ นะครับอ่ามาต่อกันนะครับที่ มิว เอ็กซ์ อ่า มิว เอ็กซ์ คันนี้ชุดแต่งหล่อๆนะครับเดิมๆมาจากโรงงานสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลัง ตัวข้างนะครับตัดลายด้วย สีแดงดำนะ เช่นกันครับระบบดิสเบรกสี่ล้อครับคุณผู้ชมแม็กใส่มาให้แล้วแต่งมาให้แล้วคุณผู้ชมอ่ะ ฟังก์ชันครบๆครับคันนี้ นะครับ คันนี้นะครับราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชมไมล์ ห้าหมื่น โลเหมือนกันนะครับ แต่คันนี้นะครับได้ชุดแต่งหล่อๆสวยๆมาแบบนี้นะครับ เดิมๆชุดแต่งเดิมๆมาจกมาจากโรงงานนะคุณผู้ชมอ่ะ นะครับ ชุดตรงชุดแต่งนะครับ มีมาให้ครบลงล้อลงมาแล้วนะครับคุณผู้ชม อ่าไฟตัดหมอกมีนะครับเซ็นเซอร์มีรอบคันนะครับ อ่ะมาต่อที่ Fortuner อีกหนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะครับ คันนี้นะครับเป็นสีขาว ดำนะครับด้านหน้านะครับตัดด้วยโครเมียมนะคุณผู้ชมไฟโปรเจคเตอร์ ตัดมีตัดหมอกมาให้เรียบร้อยครับ อ่ คันนี้นะครับโดยรวมนะครับสภาพถือว่ากิบกิบนะครับ นะครับเหมือนรถมือหนึ่งเลยนะคุณผู้ชม นะ คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ วี นะครับคันนี้นะ อ่าราคานะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับ ไฟหลังนะครับตัดมาด้วยโครเมียมครับไฟหลัง แอล อี ดี นะโครเมียมครับ อ่าหล่อๆสวยๆกิ๊บๆแบบนี้ครับคุณผู้ชม มาต่อกันที่ มิว เอ็กซ์ กันต่อคุณผู้ชมแม่คันนี้หล่อจริงๆสีขาวตัดดำนะเป็นสี two-tone คุณผู้ชม ล้อแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับยางดอกล้นๆนะครับตัดมงตัดหมอกไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้านะครับเป็นสีดำเงาคุณผู้ชม เลขทะเบียนสี่เก้าหนึ่งหนึ่งเลขทะเบียนสวยนะคุณผู้ชมนะครับ คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าใครนะครับ ชอบรถสไตล์ดุดุเข้มๆหล่อๆนะครับคันนี้ไม่ควรพลาดคุณผู้ชม นะครับ ที่สำคัญนะคันนี้ใช้งานมาน้อยนะครับไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับพรบนะครับต่อมาให้แล้วปีหกเก้านะครับคันนี้ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมเป็นรถปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ครับ อ่าคันนี้เป็น Fortuner นะครับ Fortuner จอดข้างๆกันเลยคุณผู้ชม นะครับหล่อไม่แพ้กันครับอ่า ไฟหน้านะครับ โปรเจคเตอร์นะครับตัดมงตัดหมอกมีมาให้นะคุณผู้ชมคันนี้ทะเบียนห้าเจ็ดหนึ่งห้าคุณผู้ชมตัดหมอกมีมาให้นะครับ กระจังหน้านะครับเป็นลายโครเมียมแบบนี้ ล้อสี two-tone ยางดอกล้นๆนะครับคันนี้ นะ เหมือนกันครับคันนี้อ่าพรบต่อมาให้แล้วปีหกเก้าเดือนเมษาคุณผู้ชม อ่ะ เป็นตัว V นะครับคันนี้ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่าสองคันนี้ครับ ใครคอ มิว เอ็กซ์ คอ Fortuner นะครับไม่ควรพลาดสองคันนี้ผมบอกได้เลยว่าหล่อมากๆนะครับคนละแบบคนละสไตล์คุณผู้ชมอ่า นะครับมากันต่อนะครับในส่วนของด้านหลังนะคุณผู้ชม อ่าคันนี้ Fortuner อีกหนึ่งคันนะครับ อ่ะคันนี้อาจจะเป็นปีเก่าหน่อยนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าสภาพนะครับเจ้าของเก่าดูแลมาดีสุดๆคุณผู้ชมราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับที่สำคัญไมล์เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเท่านั้นคุณผู้ชมอ่ะ คันสีดำนะครับตรงนี้เป็นโตโยต้านะครับ เขียนเป็นโตโยต้านะครับ หกศูนย์แปดคุณผู้ชมป้ายทะเบียนนะครับ คันนี้ ทุกคันนะคุณผู้ชมผมย้ำนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะบริษัทเรา รับประกันนะคุณผู้ชม ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะถ้าถ้าคุณผู้ชมตรวจ สอบเจอนะครับเรายินดีคืนเงินนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมสบายใจได้ครับ รถที่นี่นะครับ เป็นรถที่บริษัทชิคเป็นผู้ตรวจสอบนะส่องกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคุณผู้ชม อ่า คุณผู้ชมสบายใจได้นะครับอ่ะมาต่อกันนะครับ มาต่อกันที่ปาเจโร่นะครับ ปาเจโร่ทะเบียน สามเจ็ดเจ็ดแปด คุณผู้ชม คันนี้บอกได้เลยว่าดุหล่อดุนะครับ สีขาวดำซุ้มลมซุ้มล้อนะครับ แนบชิดสนิทกันล้อสี two-tone ยางดอกล้นๆนะครับคันนี้ที่สำคัญนะคันนี้ราคาน่าจะโดนใจคุณผู้ชมเป็นแบรนด์รองที่ราคาโดนใจแล้วก็ใช้ดีนะครับ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมนะครับ ใช้งานมาน้อยด้วยนะคุณผู้ชมอ่ะคันนี้นะครับใช้งานมานะครับ เพียงหลักแสนนะครับ สองแสนนิดๆคุณผู้ชม ถือว่าน้อยนะคุณผู้ชมนะครับ มาต่อที่ Fortuner คันนี้แหมหล่อดุคมเข้มจริงคุณผู้ชมสีดำนะครับ เป็นตัว ที อาร์ ดี คุณผู้ชมป้ายทะเบียนสวยด้วยนะ ห้าศูนย์เก้าเก้า นะครับ ชุดแต่งนะครับมีนะ อ่า อ่ะแม็ก ที อาร์ ดี เดิมๆ มาจากโรงงานคุณผู้ชมระบบดิสเบรกสี่ล้อนะครับ อ่ะยางดอกล้นๆ แบบนี้นะคุณผู้ชม ราคานะครับ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมนะครับ ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับ เป็นรถปี สิบแปด นะคุณผู้ชม ไมล์ถือว่าน้อยนะคุณผู้ชมใช้งานมาน้อยๆนะ อ่า ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ส่วนตัวผมชอบนะคุณผู้ชม อ่า สภาพกิฟกิฟนะครับ กระจงกระจกนะครับ พับปรับไฟฟ้านะครับ รถทุกคันที่พาดูนะครับ พับปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัย multifunction คุณผู้ชม เป็นคันนี้เป็นตัว สองจุดแปด ครับ ที อาร์ ดี Sportivo อ่า คันนี้นะครับ เป็นขับสี่ด้วยนะ อ่า อี โฟร์ นะครับ แม็ก นะครับ อ่ะ มาต่อนะครับ ในส่วนของแบรนด์คู่แข่งกันอีกหนึ่งคันนะครับ ทั้งสองแบรนด์เนี้ยผมบอกได้เลยว่านะครับ ใช้งานดีเหมือนเหมือนกันนะครับ มีข้อดีข้อเสียต่างกันคุณผู้ชมอ่าแล้วแต่ชอบนะครับอ่ะคันนี้นะครับ ทะเบียน เจ็ดเก้าสองเจ็ด คุณผู้ชมอ่ะเป็นสีขาวดำอีกแล้ว เป็นสีขายดีนะคุณผู้ชม ที่ที่มีเยอะนะครับ ที่บริษัทเรามีสีขาวดำนะครับ สีขาวตัดดำแบบนี้เยอะๆ เพราะว่าเป็นสีที่ขายดีคุณผู้ชม เข้ามานะครับ ไม่กี่วันก็มีคุณลูกค้าจับลูกค้าจองกันแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ เป็นสีขาวดำนะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำเงานะครับ แม็กเดิมๆนะครับ โรงงานนะคุณผู้ชม ทุกอย่างทุกชิ้นทุกส่วนเดิมๆหมดทุกชิ้นทุกส่วนนะคุณผู้ชมนะครับ สบายใจได้นะครับอ่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำครับ คันนี้ราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชมเลขไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลนะครับ เป็นรถปี ยี่สิบสอง คุณผู้ชมนะครับ ทุกอย่างเดิมๆนะครับ ไม่มีกลับไม่มีกอไม้นะครับ ไม่มีกลับสีไม่มีกอไม้ทุกอย่างเรารับประกันนะครับอ่าไฟหลังนะครับรอๆแบบนี้อ่า อ่าตาอีซูซงอีซูซุนะครับอยู่ครบนะคุณผู้ชมสภาพกิบกิบ บอกได้เลยว่ารถที่บริษัทเรานะครับสภาพกิฟทุกคันคุณผู้ชม ไม่มีคันไหนที่มีประวัติแบบว่าชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะคุณผู้ชม รถเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะครับ อ่ะ ดูกัน สามรุ่นสามยี่ห้อนะครับ ตอนนี้มีสามรุ่นสามยี่ห้อคุณผู้ชมนะครับ นี่ คอร์สนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะอยากให้ผมรีวิวทักมานะครับหรือจะโทรมาก็ได้นะครับที่เบอร์โทรผมนะเบอร์โทรผมนะจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคุณผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างขวามือนะครับเบอร์โทรผมสามารถ add ไลน์ได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก หกตี๋นะครับ ที่ปรึกษาด้านการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับอ่า มาดูคันนี้ผมชอบคันนี้เป็นการส่วนตัวนะคุณผู้ชมนะครับ หล่อๆนะครับ แบบนี้ อ่ะ บริษัทเรานะครับ นะ เป็นบริษัทที่เปิดมามากกว่า ยี่สิบหก ปีคุณผู้ชมได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากคุณลูกค้า เก่าและคุณลูกค้าใหม่นะฮะอ่าลูกค้าเก่าก็กลับมาซื้อรถที่เราเยอะนะครับกลับมาซื้อที่เราเพราะว่ามั่นใจในคุณภาพรถเป็นรถมือสองที่คุณภาพเกรด เอ จริงๆนะครับ ส่วนลูกค้าใหม่มีเข้ามาเรื่อยๆนะคุณผู้ชมมีมาแบบไม่จำกัดคุณผู้ชมนะครับ เพราะว่าบริษัทเรานะครับ คัดรถที่แบบว่า อาจจะคัดรถที่แบบว่า ดีกว่าที่อื่นนะครับ เพราะว่ามาตรฐานเราการคัดรถเราค่อนข้างสูงคุณผู้ชมนะครับ อ่า มาถึงตอนนี้นะครับผมขอปิดท้ายด้วยคันนี้แหมคันนี้หล่อโดนใจผมจริงนะครับ นะ อ่าเป็นไงบ้างคุณผู้ชมหล่อไหม นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามผมนะครับเบอร์โทรผมทิ้งไว้ให้แล้วที่ด้านล่างคุณผู้ชม นะครับ ทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับอยากดูรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนไม่ว่าจะเป็นเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะครับ Vios Altis นะ Civic Accord นะรถตู้รถกระบะเรามีหมดนะครับคุณผู้ชมอ่าสำหรับวันนี้ผมต้องกราบ ผมต้องลาก่อนนะครับคุณผู้ชม อ่ะขอลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ